สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เมื่อตี้เถียนยังเด็ก เขาถูกเทพเจ้ามังกรชื่นชอบ หลังจากนั้น เทพเจ้ามังกรก็ร่มสลาย และกลายเป็นราชามังกรสององค์ หลังจากนั้นมังกรก็เริ่มล้มลงเป็นเผ่าพันธุ์ ทุกอย่างจนถึงตอนนี้ ความทรงจำวิ่งผ่านหัวของเขาเหมือนการบันทึก ขณะที่พลังงานชีวิตของเขาเริ่มไหลออกไป ตี้เถียนก็หลับตาลง ความรู้สึกของการได้รับการปลดปล่อยนั้นสงบมาก แม้จะผิดหวังเล็กน้อยที่จบลงแบบนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องจบลง อสูรเทพ ทันใดนั้นเสียงของหัวยูเฮาก็เข้ามาในหัวของตี้เถียน เสียงอันเยือกเย็นของหัวยูเฮาปลุกเขาให้ตื่นจากสภาพที่เพ้อฝัน ตี้เถียนเปิดตาของเขาและตกใจ เมื่อรู้ว่าพลังงานชีวิตของเขาไม่จางหายไปในอัตราที่รวดเร็วมาก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ตี้เถียนมองลงไปที่บาดแผลที่หน้าอกของเขาทันที นี่ไม่ใช่บาดแผลร้ายแรง ทุกคนในระดับตี้เถียนรู้ดีว่าการโจมตีที่ศีรษะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการฆ่าชีวิตใครบางคน แต่ทว่า หัวอยู่เฮ้าด้วยเหตุผลแปลกๆบางอย่างไม่ได้เลือกที่จะโจมตีหัวของเขา นี่คือสิ่งที่เข้าใจยาก แม้ว่ารัศมีของมีดและแสงห้วงอวกาศจะทำลายร่างกายของเขาแต่ตี้เถียนควรจะสามารถอยู่รอดได้ ตี้เถียนไม่เชื่อว่าหัวอยู่เฮ้าทำผิดพลาด นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น ทำไม ตี้เถียนถามหัวอยู่เฮ้า หัวอยู่เฮ้ายิ้มพูดขึ้นว่า ข้าเพียงต้องการเอาชนะท่าน และไม่เคยต้องการฆ่าท่าน ลืมไปหรือเปล่า ข้าสัญญาว่าจะไม่ฆ่าสัตว์วิญญาณอื่นโดยสมัครใจ แล้วราชาตาปีศาจทรราชล่ะ ตี้เถียนตอบอย่างเหยียดหยาม หัวอยู่เฮ้าตอบอย่างเสียใจ มันต้องการฆ่าข้า ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตอบโต้ ตี้เถียนเปิดเผยการแสดงออกที่ขมขื่นและกล่าวว่า เป็นการตอบโต้ที่โชคดีจริงๆ ในที่สุดเจ้าก็ชนะแล้ว หัวอยู่เฮ้าพยักหน้า ในเวลานี้เขารู้สึกผ่อนคลายมาก เขาพยักหน้าให้ตี้เถียนและกล่าวว่า ข้าขอตัวก่อนอสูรเทพ บางทีนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้พบกัน แต่ทว่าข้ายังคงอยากจะขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้าในตอนนี้ หากไม่เข้าใจความสามารถบางอย่างของท่าน ข้าคงไม่สามารถครอบครองพลังที่มีอยู่ได้ในวันนี้ ขอตัวก่อน ดูแลตัวเองด้วย หลังจากพูดจบประโยค หัวหยูเฮาโบกมือและหายตัวไปในอวกาศต่อหน้าเขา ขณะที่เขาเฝ้าดูหัวหยูเฮาหายไป การแสดงออกที่ขมขื่นบนใบหน้าของตี้เถียน ก็ทวีความรุนแรงขึ้น อสูรเทพได้ตระหนักดีถึงความรู้สึกของการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ หากปราศจากการปลดปล่อยหมายความว่า เขายังต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของตน ตี้เถียนค่อยๆลงมาที่ป่าใหญ่ชิงโตจากฟากฟ้า สัตว์วิญญาณสี่ตัวจ้องมาที่เขาอย่างว่างเปล่า ขณะที่เขามองดูเขาลงสู่พื้น พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แม้ว่าตี้เถียนจะได้รับบาดเจ็บ แต่รัศมีของเขาก็ยังทรงพลังและน่าเกรงขาม ราชาหมีซึ่งเริ่มปกปิดความตั้งใจที่เห็นแก่ตัว มันได้ก้มหน้าลงด้วยความกลัวทันที มันกังวลว่าตี้เถียนอาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับความคิดที่ไม่ซื่อสัตย์ของมัน ตี้เถียนโบกมือให้พวกเขา ขณะที่เขาย้ายไปด้านข้างของทะเลสาบแห่งชีวิต สัตว์วิญญาณทั้งสี่จ้องตากันก่อนจะถอยหนี เขาไม่ต้องการฆ่าข้า ฮ่าฮ่า เขาไม่ต้องการฆ่าข้า ตี้เถียนเต็มไปด้วยอารมณ์มากมาย เขาหัวเราะและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน ในเวลานี้แสงสีเงินเริ่มก่อตัวขึ้นและเคลื่อนตัวไปรอบๆตี้เถียน เขาไม่ได้ฆ่าเจ้า แม้ว่าเขาต้องการจะฆ่าเจ้า แต่ก็ไม่มีทางที่เจ้าจะต้องตายแบบนี้ เจ้ายังมีความรับผิดชอบที่เจ้าต้องแบกรับ เสียงที่เชื่อถือได้ดังขึ้นข้างตี้เถียน ตี้เถียนตื่นขึ้นทันทีด้วยเสียงขณะที่เขาคุกเข่าลงบนพื้น นั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าเจ้า ซึ่งข้าเลือกที่จะไม่แทรกแซง ถ้าไม่อย่างนั้นข้าคงเสี่ยงที่จะยุติการฝึกฝนแบบปิดประตูก่อนเวลาอันควรเพื่อฆ่าเขา ตี้เถียนดูเหมือนจะสงบลงในขณะที่เขาถาม แต่ท่านอาจารย์ ทำไมท่านไม่ห้ามเขาจากการจากไป เขาครอบครองพลังแห่งโชคชะตา นั่นคือสิ่งที่ป่าใหญ่ชิงโตต้องการทั้งหมด ท่านก็ต้องใช้พลังนี้ด้วย เสียงลึกลับนั้นตอบอย่างชัดเจนว่า พลังแห่งโชคชะตาเป็นของทวีปโต้หลัว ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถออกไปได้ตามต้องการ เขากำลังจะจากโลกนี้ไปในไม่ช้า เมื่อเขาจากไป พลังแห่งโชคชะตาจะถูกส่งกลับโดยธรรมชาติ มายังป่าใหญ่ชิงโตตี้เถียน ข้ารู้ว่าเจ้าเหงามาก หลายปีมานี้ต้องลำบากมากแน่ๆ ท่านอาจารย์ ตี้เถียนยังคงคุกเข่าอยู่บนพื้น จงอดทนรอต่อไปอีก10,000 ปี เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะได้เสร็จสิ้นการฝึกฝนและฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดของข้า เมื่อข้ากลับมายังโลกนี้ เจ้าจะได้ไปท่องเที่ยวตามต้องการ ตกลง ขอบคุณท่านอาจารย์ แสงสีเงินค่อยๆจางลง เมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหมื่นปีอาจยาวนานอย่างไม่มีขอบเขตสำหรับมนุษย์ แต่ทว่ามันไม่มีอะไรสำหรับตี้เถียนที่ใช้เวลา 800,000 ปีในการฝึกฝนอันที่จริงตอนนี้มีกำหนดที่ชัดเจนสำหรับเขาที่จะคาดหวัง เขาอดไม่ได้ที่จะเผยให้เห็นความตื่นเต้นและความคาดหวังอย่างแท้จริง ริ้วของแสงสีเงินกระพริบทั่วท้องฟ้า ขณะที่หัวยูเฮาปรากฏตัวขึ้นจากในที่ไหนสักแห่ง ท้องฟ้าและโลกดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในขณะนี้ หัวยูเฮาสามารถสัมผัสได้ว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขากำลังเดือดและแข็งแกร่งขึ้น จิตวิญญาณทั้ง6ในร่างกายของเขาก็ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความตื่นเต้น เขายังสามารถสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณในร่างกายของเขากำลังเปลี่ยนแปลงและได้รับรัศมีพิเศษอย่างไร การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เริ่มปรากฏขึ้นจากร่างกายของเขา ตี้เถียนเป็นเหมือนภูเขาและเป็นอุปสรรคสำหรับเขา ตอนนี้อุปสรรคไม่สามารถยับยั้งเขาได้อีกต่อไป หัวอยู่เฮาได้บุกทะลวงแล้ว หัวอยู่เฮา มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะที่เขาอ้าแขนกว้างในขณะนี้ เขารู้สึกว่าสวรรค์และโลกแตกต่างกัน ดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของเขาจะลอยขึ้นไปอีกโลกหนึ่ง เจ้าทำสำเร็จแล้ว ยินดีด้วย อยู่เฮา เสียงอันอ่อนโยนดังขึ้นในหูของเขา แสงสีทองจางๆ เริ่มลงมาจากท้องฟ้า เมื่อมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาหัวอยู่เฮา หลงเหนียนปิง ยังคงสวมชุดสีเดิม และมีความสุขที่ได้เห็นหัวอยู่เฮาทำมันในที่สุด เขาชัดเจนว่าเส้นทางที่เขาเดินไปนั้น ยากขนาดไหน หัวอยู่เฮาเอาชนะความท้าทายที่ยากกว่าที่เขามี อาจารย์ หัวอยู่เฮากราบไหว้หลงเหนียงปิงด้วยความเคารพ ในเวลานี้เองที่เขารู้สึกว่าตนเองมีคุณสมบัติเพียงพอ ที่จะเรียกคนตรงหน้าเขาว่าเป็นอาจารย์ หลงเหนียนปิงยิ้มและพูดว่า พูดตามตรง ข้าไม่เหมาะที่จะเป็นอาจารย์ของเจ้า อาจารย์ของเจ้าควรเป็นคนอื่น ข้าเป็นเพียงคนที่ฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้ และพบสมบัติล้ำค่า ถ้าไม่ใช่เพราะข้า เจ้าอาจไม่ต้องทนทุกข์ทรมานมากมายขนาดนี้ แต่ทว่าเจ้าสามารถผ่านมันมาได้ทั้งหมด เจ้าพร้อมไหม ตกลง หัวอยู่เฮาพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น แน่นอนว่าเขาพร้อมแล้ว เขากำลังจะไปหาภรรยาที่สุดที่รักของเขา ไม่มีอะไรจะหยุดหัวใจเขาได้อีกแล้ว เขากำลังจะโบยบินไปยังอีกโลกหนึ่งอู่ถง ข้าสงสัยว่าเจ้าสบายดีไหมในโลกนั้น หลงเหนียนปิงพยักหน้า ในขณะที่เขาเปิดเผยท่าทางที่จริงจังและเคร่งขรึม เขาพูดว่า เราเป็นพระเจ้าแห่งอารมณ์ มนุษย์มีอารมณ์ที่หลากหลาย ความสุข ความโกรธ ความเศร้า มีความสามัคคีและการแตกแยกอย่างมากมาย ในโลกของมนุษย์ มีอารมณ์เชิงบวกและเชิงลบอยู่เสมอ สิ่งที่เจ้าต้องควบคุม คือพลังของอารมณ์ ตอนนี้เป็นการเหมาะสมสำหรับข้า ที่จะแบ่งปันรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับโลกของเรากับเจ้า ทวีปโต้หลัว สถานที่ที่เจ้าอาศัยอยู่มาทั้งชีวิต เป็นดาวเคราะห์ นอกจากทวีปโต้หลัวแล้ว ยังมีดาวเคราะห์อีกหลายดวงในโลกนี้ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนดาวเคราะห์ต่างๆ เหล่านี้ มีรูปแบบของพลังงานทางจิต เมื่อพลังงานนี้ลอยขึ้นเหนือร่างกาย พวกมันจะรวมตัวกันเป็นสถานที่พิเศษ แม้ว่าสถานที่นี้จะอยู่นอกเหนือขอบเขตของดาวเคราะห์ แต่ก็ยังมีความผูกพันอย่างใกล้ชิดกับพวกเขา มันเหมือนกับช่องว่างที่มนุษย์สร้างออกมาอย่างอิสระดังนั้น มนุษย์จึงเป็นสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่อาณาจักรนี้ ที่แห่งนี้เรียกว่าอาณาจักรพระเจ้า อาณาจักรพระเจ้า เป็นที่พำนับของทุกคน ซึ่งเกินขีดจำกัดที่กำหนดโดยดาวเคราะห์ของพวกเขา ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้า ข้าเป็นแบบอย่างของเทพเจ้า พ่อของถังโอถงก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง พูดให้ชัดเจนกว่านี้ ข้าไม่ใช่คนในดาวเคราะห์ของเจ้า ทวีปโต้หลัวในทางกลับกัน พ่อของถังโอถงมาจากทวีปโต้หลัวอันที่จริง เจ้าน่าจะเคยได้ยินชื่อของเขามาก่อน เขามีชื่อว่าถังซาน หลังจากได้ยินชื่อถังซานแล้ว หัวอยู่เฮาก็อดสั่นสะท้านไม่ได้ เขาไม่เคยคาดหวังว่า ผู้หญิงที่เขารักจะเป็นลูกสาวของผู้ก่อตั้งสำนักถัง หลังจากที่เห็นว่ากามของหัวอยู่เฮาลดลง หลงเหนียนปิงก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ถังซานมาจากทวีปโต้หลัว เขาเป็นห่วงเป็นใยมาโดยตลอด ถังอูถงเป็นลูกสาวของเขา ถังซานรักลูกสาวของเขามาก และด้วยเหตุนี้เขาจึงอนุญาตให้เธอมาที่ทวีปโต้หลัวเพื่อฝึกฝน พระเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของมนุษย์ นี่เป็นความจริงสำหรับดาวเคราะห์ทุกดวงดังนั้น แม้แต่ถังซานก็สามารถส่งลูกสาวของเขาไปยังทวีป และผนึกส่วนหนึ่งของความทรงจำของเธอ เกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าทั้งสอง จึงสามารถพบกันได้ถังซานคอยสังเกตเจ้าอยู่เสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาประทับตาบนถังอู่ถง อันที่จริง เขาสามารถมีอิทธิพลในเชิงบวกต่อการพัฒนาของเจ้า ผ่านความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อย ที่เขาวางไว้ในลูกสาวของเขา ความยากลำบากบางอย่างที่เจ้าประสบนั้น เป็นการประเมินที่ถังซานได้วางไว้ในนามของอาณาจักรพระเจ้า ถ้าไม่เจ้าจะมีเวลาง่ายขึ้นมาก เจ้าจำหุบเขายินหยางค้นหารักแท้ได้หรือไม่ นั่นเป็นหนึ่งในการทดสอบที่ใช้การประเมินความเหมาะสมของเจ้า ในการเป็นพระเจ้าตอนนั้นเอง ที่ข้าได้เห็นศักยภาพในตัวเจ้า และตัดสินใจว่าข้าต้องการให้เจ้าเข้าครอบครองบัลลังก์แห่งสวรรค์ของข้า เนื่องจากถังซานจมอยู่กับบางสิ่งที่เกิดขึ้นในอาณาจักรพระเจ้า และไม่สามารถติดตามเจ้าได้อย่างใกล้ชิด ข้าสามารถแอบเข้าไป และให้เจ้าได้สืบทอดที่นั่งแห่งพระเจ้าของข้า ดังนั้น เจ้าไม่ควรตำหนิเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำกับเจ้า หากปราศจากความท้าทายที่ขวางทางเจ้า เจ้าก็จะไม่สามารถบรรลุสิ่งที่เจ้ามีในวันนี้ได้ อันที่จริง เขาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาของเจ้ามากกว่าข้า หัวอยู่ห้าวฟังคำอธิบายของโรงเนียนปิง ในขณะที่เขาปล่อยให้เหตุการณ์ในอดีตไหลผ่านหัวของเขาบางสิ่งที่เคยไม่ชัดเจนเริ่มมีเหตุผลมากขึ้นในตอนนี้ ไม่น่าแปลกใจที่ข้าถูกโจมตีโดยร่างสีทองที่ทรงพลังที่หุบเขายินหยางค้นหารักแท้ ไม่น่าแปลกใจที่อู่ถงมีตราประทับบนตัวเธอซึ่งหยุดข้าไม่ให้สนิทสนมกับเธอไม่น่าแปลกใจที่อู่ถงหายตัวไป หลังจากกลับมาที่สำนักเฮ้าเทียน ในตำนานเล่าว่าสำนักเฮ้าเทียนเริ่มต้นออกจากสันโดษโดยถังซานผู้ก่อตั้งสำนักถังเมื่อทุกอย่างเข้าที่แล้วหัวอยู่เฮาก็เข้าใจทุกอย่างในที่สุดถังโอถงเป็นลูกสาวของถังซานถังซานพ่อตาในอนาคตของเขาได้ทดสอบเขามาโดยตลอดหลงเหนียนปิงกล่าวต่อว่าแม้แต่ในอาณาจักรพระเจ้า พระเจ้าก็ถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆพระเจ้าที่ทรงพลังที่สุด5พระองค์ภายในอาณาจักรพระเจ้าก่อตั้งคณะกรรมการในหมู่พวกเขามีพระเจ้าสององค์เทพเจ้าแห่งความเมตตาและเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายนอกจากนี้ยังมีผู้คุ้มกฎ3คนได้แก่เทพเจ้าแห่งอสุราเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างและเทพเจ้าแห่งชีวิตถังซานเป็นหนึ่งในผู้คุ้มกฎเทพเจ้าแห่งอสุราณตอนนี้ ราชาเทพเจ้าทั้งสองได้ไปยังดวงดาวดวงอื่นเพื่อไปเกิดใหม่พวกเขาต้องการสัมผัสกับชีวิตมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตอนนี้ราชาเทพเจ้าองค์ใหม่ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาดังนั้นถังซานจึงสามารถกล่าวได้ว่าเป็นเทพเจ้าที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรพระเจ้า เขาเป็นคนหนึ่งที่จัดการอาณาจักรพระเจ้าในตอนนี้ นอกเหนือจากคณะกรรมการแล้วเทพที่ทรงพลังที่สุดคือเทพชั้นหนึ่งข้าเป็นหนึ่งในเทพชั้นหนึ่งเนื่องจากพลังแห่งอารมณ์ของข้าเชื่อมโยงกับความสามารถของเทพเจ้าแห่งความเมตตาและเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายข้าจึงแข็งแกร่งกว่าเทพเจ้าชั้นหนึ่งโดยเฉลี่ย แต่ทว่าข้ายังคงอ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกับถังซาน หลังจากเทพเจ้าชั้นหนึ่งเรามีเทพเจ้าชั้นสองและเทพเจ้าชั้นสามนอกจากนี้ยังมีกลุ่มบุคคลที่เรียกว่านักสำรวจอาณาจักรพระเจ้าทั้งหมดมารวมตัวกันเพื่อสร้างอาณาจักรพระเจ้าเนื่องจากข้อจำกัดด้านพื้นที่ภายในอาณาจักรพระเจ้ามีเพียงบุคคลที่มีที่นั่งแห่งพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้าได้บุคคลจะได้รับที่นั่งแห่งพระเจ้าได้หลังจากที่เขาหรือเธอผ่านการประเมินที่กำหนดโดยคณะกรรมการและเมื่อที่นั่งแห่งพระเจ้าพร้อมแล้วเท่านั้นจากนั้นเขาหรือเธอจะต้องฝ่าฟันและก้าวขึ้นสู่อาณาจักรพระเจ้านี่คือสิ่งที่เจ้าต้องทำในตอนนี้ หลังจากพูดจบประโยคหลงเหนียนปิงก็อยู่ชั่วขณะหนึ่งเขารู้ว่าหัวอยู่เฮาจะใช้เวลาพอสมควรในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งพูดไป หัวยูเฮาดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดในเวลาไม่นานท้ายที่สุดเขาเป็นคนฉลาดเสมอมาไม่นานภาพที่ชัดเจนของอาณาจักรพระเจ้าเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวของเขาดังนั้นอาณาจักรพระเจ้าจึงเป็นโลกที่สร้างขึ้นเหนือทวีปโต้หลัวโลกนี้เป็นบ้านของบุคคลที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของโลกของเราหลงเนียนปิงยิ้มและถามว่าเจ้าเข้าใจไหม หัวอยู่เฮาพยักหน้าหลงเนียนปิงกล่าวต่อว่าข้าบอกเจ้าทั้งหมดนี้เพราะข้าต้องการให้โอกาสเจ้าตัดสินใจอีกครั้งท้ายที่สุดข้าได้ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ของถังซานและไม่ได้ทำอะไรมากเท่ากับที่เขาทำเพื่อเจ้าตอนนี้ เจ้าสามารถตัดสินใจได้ว่าเจ้ายังต้องการสืบทอดบัลลังก์แห่งพระเจ้าของข้าอยู่หรือไม่แน่นอนเจ้ายังมีสิทธิ์เลือกสืบทอดที่นั่งแห่งพระเจ้าของถังซานได้อยู่เขาต้องการใครสักคนที่จะช่วยแบ่งเบาภาระงานของเขาข้ายังสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เจ้ารู้สึกเกี่ยวกับที่นั่งแห่งพระเจ้าของเขาให้กับเขาได้ข้าแน่ใจว่าเขาจะมีความสุขมากที่ได้ยินเรื่องนี้นอกจากนี้ข้าแน่ใจว่ามันจะช่วยให้เจ้าได้ภรรยาของเจ้ากลับมา หัวอยู่เห้าส่ายหัว ไม่จำเป็นสำหรับสิ่งนั้นข้ายังต้องการที่จะสืบทอดที่นั่งแห่งพระเจ้าของท่านในฐานะคนคำพูดของข้าข้าควรจะรักษาคำพูดของข้านอกจากนี้ข้าไม่ควรพึ่งพาพ่อตาของข้าเพื่อค้นหาอู่ถงนั่นจะไม่ทำให้ข้าดูไร้ประโยชน์เหรอข้าขอให้ท่านส่งที่นั่งแห่งพระเจ้าของท่านให้ข้าได้ไหม หลงเน้นปิงเผยรอยยิ้มยินดีตกลงแต่ข้ายังคงต้องการเตือนเจ้าเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งชีวิตในอาณาจักรพระเจ้านั้นเหงาและน่าเบื่ออย่างยิ่งแม้แต่เทพชั้นหนึ่งอย่างข้าก็ไม่สามารถออกจากอาณาจักรพระเจ้าได้ทุกเมื่อที่ข้าต้องการอันที่จริงเราไม่สามารถอยู่ในโลกของมนุษย์ได้เป็นเวลานานเว้นแต่ว่าเราได้รับมอบที่นั่งแห่งพระเจ้าของเราไปยังบุคคลที่เหมาะสมแล้วนอกนั้นเราไม่สามารถออกจากอาณาจักรแห่งพระเจ้าหลังจากเข้าไปได้เหตุผลหลักที่ทางถังซานและข้าต้องการส่งที่นั่งแห่งพระเจ้าให้กับเจ้าก็คือเราทั้งคู่ต้องการเดินทางไปทั่วโลกเราทั้งคู่ต้องการดูว่ามีอาณาจักรพระเจ้าอื่นใดในดาวเคราะห์และโลกที่ห่างไกลหรือไม่ ความมุ่งมั่นของหัวยูเฮาดูเหมือนจะไม่สั่นคลอนหลังจากได้ยินคำชี้แจงของหลงเนียนปิงเขาพูดอย่างแน่วแน่ว่าข้ายินดีที่จะสืบทอดที่นั่งแห่งพระเจ้าของท่านไม่ว่าจะต้องสูญเสียเท่าไหร่เขาก็อยากจะไปหาทางโอถงนี่คือสิ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หลงเหนียนปิงอุทานเอาละข้าได้จัดแจงสิ่งที่เจ้าควรรู้ไว้หมดแล้วในเมื่อเจ้ายังเต็มใจที่จะรับตำแหน่งที่นั่งแห่งพระเจ้าของข้า มาเริ่มกันเลย จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้น ปรากฏมีไฟสองดวง ดวงหนึ่งสีน้ำเงิน และดวงหนึ่งสีแดงพุ่งขึ้นรอบตัวเขา หัวหยูเฮาสามารถสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาถูกเปิดใช้งานโดยแสงที่ปล่อยออกมาจากโรงเนียนปิง ในเวลานี้หัวหยูเฮารู้สึกถึงความรู้สึกคุ้นเคยของการเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์และโลก เมื่อเขาได้ปล่อยมีดสลักวิญญาณก่อนหน้านี้ หลงเหนียนปิงโบกมือขณะที่ทิวทัศน์รอบตัวเขาเริ่มจางหายไป และกลายเป็นภาพลวงตาในชั่วพริบตา ทั้งคู่ก็ถูกส่งไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวหลงเหนียนปิง ยังคงปล่อยแสงสีน้ำเงินที่เยือกเย็น และสีแดงเพลิงเข้าสู่ร่างกายของหัวอยู่เฮา ในขณะนี้หัวอยู่เฮาสามารถสัมผัสได้ว่าร่างกายของเขาได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างไร แกนวิญญาณทั้งสามในร่างกายของเขาหมุนด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกครั้งที่การหมุนเวียนเสร็จสิ้น ความผันผวนของพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่จะถูกปลดปล่อยออกมา เส้นแสงเริ่มลอยผ่านอากาศ ในขณะที่รัศมีลึกลับ เริ่มก่อตัวขึ้นบนใบหน้าของหัวอยู่เฮาเส้นแสงดาวเริ่มส่องลงมาจากเบื้องบน เมื่อตกลงบนร่างของเขา สภาพแวดล้อมของเขาเริ่มบิดเบี้ยว เมื่ออดีตของหัวอยู่เฮาเริ่มดำเนินไป เหมือนการบันทึกภายในโลกแห่งจิตวิญญาณของเขา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ